โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดไปอีกหนึ่งลำ คิววันนี้เป็นคิวของเรียกว่าพี่ใหญ่สาย Sport Touring นี่เจ้า Ducati Multistrada อ่าฮะ ตัวนี้เนี่ยก็โฉมของเขาก็เป็นโฉม Angry Bird นี่นะครับ ตัวเจ็บตัวจบของ Ducati ในสาย Sport Touring นี่เลย อ่าดูเต็มๆลำก่อน รอบคันก่อน นี่ ก็ดูยังไงก็มันก็ต้องเป็น Angry Bird นี่เลยนะเจ้า Angry Bird Ducati Multistrada เรื่องเทคโนโลยีเขาก็คงไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการขับขี่ขับเคลื่อนนะครับ อ่าเรามาใส่เรียกว่าดูในรายละเอียดของตัวชุดแต่งที่ลูกค้าท่านนี้นะครับเลือกใช้นะครับ เป็นกล่องสามใบนะครับ ชุดกล่องสามใบ กล่องท้าย กล่องข้าง เป็นงานของ SHAD นะครับ ตัวบนลูกค้าเลือกใช้เป็นตัว SHAD เอช เอช ห้าสิบแปด เอ็กซ์ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ปรับความสูงได้สามระดับด้วยกัน ส่วนชุดข้างนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น SHAD เอช เอช ยี่สิบสาม นะครับ ขนาดความจุข้างละ ยี่สิบสาม ลิตร นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะครับ อย่างแรกก่อนเลยความกังวลของสาย sport touring โดยเฉพาะ Ducati เจ้าตัว Multistrada เนี่ยนะครับ ลูกค้าเนี่ยมีความกังมักจะมีความกังวลว่าถ้าต้องมุดอยู่ในเมือง แล้วใส่กล่องข้างเนี่ยมันจะมันจะเกินข้างเยอะไหมอ่ะ อันนี้เลี้ยวสุด อันนี้สุดละนะครับ เลี้ยวสุดแล้วนะครับ เราจะดูในมิตินี้จะเห็นว่านะครับ ส่วนของตัวกล่องข้างเนี่ยนะครับ จะออกมาจากตัวรถเนี่ยก็เรียกว่าประมาณหนึ่งฝ่ามือก็แล้วกันนะครับ ประมาณหนึ่งฝ่ามือ แต่แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอากล่องข้างออกแล้วขี่เฉพาะแหลกข้างอย่างเดียวนะครับ ขี่ในเมืองเฉพาะแหลกข้างอย่างเดียวเนี่ย จะเห็นว่าแหลกข้างของเขาเป็นระดับอ่าเป็นระบบ สาม พี นะครับ ของ SHAD ระบบ สาม พี เนี่ยจะเป็นแหลกข้างที่เรียกว่าเรียบง่ายนะครับ แล้วก็แนบกับตัวรถมากที่สุดแล้วนี่ฮะไม่เกินแฮนด์ไม่เกินระยะของแฮนด์นี่อ่ะเราดูกล่องข้างกันก่อน กล่องข้างเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นความจุ ยี่สิบสาม ลิตรใส่กระเป๋าโน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วได้สบายๆ หนึ่งใบนะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ ชุดล็อกก็จะเป็นระบบ quick lock แบบต้องเปิดฝาก่อนนะครับไขกุญแจกดล็อก เปิดฝา ฝาที่จับจะอยู่บริเวณนี้นะครับ จะมีที่จับอยู่บริเวณนี้มองเห็นนะที่จับ อ่า นะครับ ยกที่จับขึ้นครับ อ่าแล้วเราก็จะเห็นชุดล็อกของเขานะครับต้องทำการปลดล็อกตัวนี้นะครับ ตัว SHAD เนี่ยดูด้านนี้ดูด้าน นะครับตัว SHAD เนี่ยนะครับ เอช ยี่สิบสาม เนี่ยจะทำมือจับมาให้นะครับเรียกว่า built-in ก็แล้วกัน built-in ซ่อนไว้กับตัวทับทิม นี่ฮะมือจับของเขาอ่าโอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ ตรงนี้เขียนว่า pull นะครับดันไปข้างหน้านั่นแหละนะครับ pull แล้วยกขึ้นนิดนึงเพื่อให้ชุดล็อกเนี่ยเขาเขาหลุดออกจากตัวสลัก เพิ่มยกนะครับแล้วก็ปิดฝาก่อน นะครับผมล็อกฝาก่อนนะแล้วก็จับถอยหลังนิดเดียวแล้วยกขึ้นแบบนี้ได้เลยสามารถที่จะหิ้วแบบนี้ นะครับหิ้วแบบนี้ได้นะครับตัว rack ข้าง นะครับ มองเห็นไหมย้อนแสงไหมตัว rack ข้างเป็น rack ข้างแบบ สาม พี ตรงรุ่นของ SHAD เขาทำมาตรงรุ่นให้กับตัว Multistrada นะครับตัว rack ข้างชุดนี้นะครับยึดแข็งแรงเลยทีเดียวมาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ตรงรุ่นของ SHAD เขาแต่แต่จำเป็นที่จะต้องเรียกว่า ดูด้วยว่า rack บนเนี่ยเราใช้ของยี่ห้ออะไรนะครับสำหรับคันนี้เนี่ย rack บนใช้ของยี่ห้อ SHAD ดังนั้นแล้วจึงเข้ากันได้แบบไม่ต้องอดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลย อ่าตัว rack บนเป็นของยี่ห้อ SHAD แบบนี้ครับ อาจจะดูคล้ายๆกับว่ามันเป็นเหล็กเส้นบางๆเส้นเล็กๆนะครับแต่จริงๆแล้วเขาแข็งแรงเพราะเขามีอะแดปเตอร์อยู่ใต้ท้องนี้ นะครับอะแดปเตอร์ชิ้นใหญ่อยู่ใต้ท้องนี้นะครับแล้วก็ทำโครงขึ้นมานะครับ support ด้านล่างของตัว rack อ่า rack ศูนย์ นะครับ rack ศูนย์จะไปจบอยู่แค่นี้ มองเห็นข้างล่างใช่ไหม
เห็นครับ
อ่าอ่ะโอเคเวลาเราใส่กล่องข้างกลับ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเราก็เรียกว่าใส่ตัวเดือยตัวนี้ให้เข้ากับตัวแง่งตัวนี้ก่อน นะครับปึ๊บวางเข้าไปครับแล้วเราก็เปิดฝาขึ้นมา หยิบขึ้นมาครับเปิดปึ๊บและ นะครับปึ๊บ จับให้เข้าที่นิดนึงนะครับ ดึงตัวสลักตัวเดิมนะครับไปข้างหน้าครับดันไปข้างหน้าแล้วกดฝาลงปึ๊บ นี่นะครับให้ชุดล็อกของเขาเนี่ยเข้าสลักล็อก เข้าสลักล็อกนะครับถ้าอย่างนี้ยังไม่เข้า อย่างนี้เข้าแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝา ล็อกกล่องทุกครั้งนะครับล็อกกล่องทุกครั้งเลยย้ำเลยนะครับอ่ะ ทีนี้มาที่ตัวบนตัวบนเป็น SHAD เอช ห้าสิบแปด ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบนะครับจริงๆแล้วตัวนี้ชุดกล่องสามใบนี้เป็นชุดโมเดลตัวโชว์ของที่ร้านนะอาจจะมีดูมีร่องรอยหน่อยแต่เป็นตัวโชว์ที่เราใส่ให้ให้ดูเป็นเป็นแบบว่าเมื่ออยู่กับรถแบบ full option จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องบนนะครับจะเป็นห้าสิบแปดลิตรแล้วก็ ตัว SHAD ห้าสิบแปดเนี่ยจะมีทั้งหมดสามรุ่นด้วยกันนะครับก็จะมีในส่วนของตัวฝาขาวชิ้นนี้จะเป็นฝาขาวฝาเงินแล้วก็ฝาลาย Kevlar แบบนี้นี่ฮะ เบาะพิงจะเป็นเบาะพิงสองชิ้นนะครับบนล่าง แบบนี้เลยนะครับเบาะพิงบนล่างสองชิ้น อ่าตัว SHAD จะแถมถาดล็อกมาให้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ถาดล็อกคือชิ้นนี้ ไม่รวม rack นะฮะ rack เป็นรายการที่ต้องซื้อเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ rack ท้ายก็ rack ท้ายเป็น rack ท้ายตรงรุ่นของ SHAD เขา อ่ะวิธีการเปิด นะครับใช้กุญแจ ไขครับกดล็อก แล้วกดสลักเข้าไปชึบ เมื่อเรากดสลักกุญแจเข้าไปแบบนี้ครับตัว SHAD จะให้สลักกุญแจที่กดได้เข้าไปเพื่อให้ตัวมือจับมันเด้งออกมาดูทีนะ ไขกุญแจแล้วก็ กดสลักมือจับจะเด้งขึ้นมาแต่เมื่อเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยตัวมือจับอาจจะไม่ได้เด้งขึ้นมานะครับก็อาจจะมีบริเวณขอบๆตัวนี้เขาอาจจะมีฝุ่นมีอะไรนะครับก็เรียกว่าแค่ทำความสะอาดเขาหรือหยอดน้ำมันนิดหน่อยนะครับเขาก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลย อ่าทีนี้สลักเปิดฝาแอบไว้บริเวณนี้ฮะ นี่ฮะสลักเปิดฝาครับสอดมือเข้าไปนะครับแล้วก็เปิดฝาได้เลย แต่ย้ำว่าเราต้องให้มือจับขึ้นมาก่อนแล้วเปิดแบบนี้ครับ โอเคใส่หมวกกันน็อกสองใบเต็มใบแบบนี้เลย วางตรงๆแบบนี้เลยนี่ฮะ เต็มใบชึบ อ่ะเราไปดูแล้ว ชึบ นี่เลยอ่ะในส่วนของ การปรับ การปรับความสูงของ SHAD ห้าสิบแปด นะครับวิธีการเดี๋ยวเรารีวิวกันอีกทีนึงนะครับ จะมีเรียกว่าเป็นสลักพลาสติกสีแดงสองฝั่งเลยทำทีละฝั่งนะครับตอนนี้เราปรับขึ้นสูงสุดเป็นห้าสิบแปดลิตรนะครับผมจะปรับลดลงมาระดับกลาง ปึ๊บอ่าระดับระดับล่างกันเลยก็แล้วกันปึ๊บนะครับดึงสลักแบบนี้ นะครับแล้วปล่อยมือเนี่ยสังเกตว่ามือข้างหนึ่งของผมเนี่ยจับไว้ที่ฝาด้านบนพยุงเขาไว้ อาจจะต้องเรียกว่าประคองนิดนึงเพราะเขามีน้ำหนักประมาณนึงนะครับแล้วก็ปล่อยเขา นะฮะนี่ แล้วก็อ๋อต้องล็อกด้วยล็อกครับล็อก แต่เขาจะอยู่ในตำแหน่งของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปิดฝา อ่าดูด้านข้างครับ ไซส์นี้คือไซส์เล็กสุด นะครับเรียกว่าอ่าหุบลงมาเล็กสุดเป็น สี่สิบหก ลิตร นะครับแต่เล็กสุดแบบนี้มันดูเพรียวนะมันดูเพรียวแล้วมันดูแบบลู่ลมเลยแหละแต่มาใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะเพื่อนนะอ่ายังใส่หมวกกันน็อกไม่ได้ใส่ของได้นะครับผม ผมจะปรับเป็นเลเวลกลาง ปึ๊บ นะครับปั๊บวางเหมือนเดิมแล้วก็ยกเขาขึ้นมาดูด้านในดูด้านในครับ ด้านใน อ่ามองเห็นไหมเดี๋ยวตัวนี้มองเห็นไหมเอาไป มองเห็นไหมอ่านี่ครับยกขึ้นมาจะมีสลักอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้คือระดับกลาง เรียกว่าเป็นเลเวลสองก็แล้วกันนี่ฮะระดับกลาง โอเคอ่ะระดับกลางจะเป็นห้าสิบสองลิตร นี่คือระดับกลาง ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงถามว่าระดับกลางเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ไหมนะครับนี้ไม่เท่ากันไม่เท่ากัน เอานะอ่านี่ระดับกลาง วางหมวกกันน็อกนะครับ อันนี้ปรับอยู่ที่ระดับกลาง หมวกกันน็อกเต็มใบ ใส่ได้นะครับ นี่ฮะ อ่า แต่อาจจะต้องเป็นหมวกกันน็อกที่ไม่ได้มีสปอยเลอร์ ไม่ได้มีปีก ไม่ได้มีแก๊ปอะไรมากมาย นะครับ แล้วเราก็ปรับขึ้นเป็นสูงสุด ยก ปึ๊บ นี่ ทีนี้แหละหมวกกันน็อกที่มีแก๊ปนะครับ มีสปอยเลอร์ สามารถวางได้แบบปกติเลย เชิญ นี่เลยครับ อ่า จะวางทรงนี้ก็ได้ แล้วก็เหลือพื้นที่อีกประมาณนึงเลย นี่ นะครับ SHAD ห้าสิบแปด เอ็กซ์ จะให้สายรั้งฝามาสองข้างแบบนี้เลย นะครับปึ๊บ แล้วก็ปิดปึ๊บ กดเอามือจับนี้ลงเข้าที่ก่อน ก่อนที่เราจะล็อกกุญแจนะ มือจับลงก่อน แล้วก็ล็อก กรณีที่เราต้องการเอาตัวกล่องออกจากตัวรถตัว rack นะครับ หมุนกุญแจครับ แล้วหมุนมาอีกสลักอีกอีกล็อกหนึ่ง อ่า และดันกุญแจไปข้างหน้าเหมือนเดิม เพื่อให้มือจับก็เด้งขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วจับมือจับไว้ข้างข้างซ้ายมือจับนะครับ ส่วนข้างขวาเปิดมือขึ้นแล้วค่อยๆง้างชุดล็อกชุดนี้ อ่า ชุดล็อกชุดนี้มันง้างได้ แต่เราต้องมาตำแหน่งตัวนี้ก่อน release จะเขียนว่า release ถ้าเราไม่ได้มาตำแหน่ง release ไอ้ตัวชุดล็อกมันงัดไม่ได้ นะครับ งัดไม่ได้ ต้องระวังนะ อย่ารีนะครับ มา release ครับ แล้วง้าง ยก อ่าดูอีกทีนะครับ ดูอีกทีนะครับ หมุนมาที่เปิด กดให้มือจับเด้งขึ้น แล้วหมุนสลับไปอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับ เฉียงลงเป็น release มือซ้ายจับมือจับมือขวา ง้าง ยกขึ้น แล้วก็ถอยหลังแบบนี้อ่า เราสามารถที่จะหิ้วตัวกระเป๋าเป็นกระเป๋าเดินทางขึ้นที่พักแบบนี้ได้เลย นี่ครับ ถาดล็อกที่ SHAD ให้มาสำหรับ ห้าสิบแปด เอ็กซ์ นะครับ เป็นถาดล็อกไซส์ เอ็กซ์ แอล แบบนี้ สวยๆเนี้ยบๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า วางอยู่บนถาดล็อกเขาจะวางอยู่บน rack ท้ายของ SHAD ตัวนี้ นี่ โอเค อ่ะ เวลาเราแต่ถ้าจะเอา rack ชุดนี้ rack ท้ายชุดนี้เนี่ยไปยึดปี๊บอลูมิเนียมที่มีความหนักตัวปี๊บประมาณ สิบ โลนะครับ แล้วก็มีของอีกประมาณสักปี๊บ หกสิบห้า ลิตรเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะครับ อาจจะต้องสร้าง rack ขึ้นมา เราเรียกว่าเป็น rack งานของ Panther นะครับ เป็น Heavy Duty Rack ที่ทำมาเพื่อแบกและบรรทุกโดยเฉพาะนั่นเองครับ เวลาใส่นะครับ ก็ให้ชุดล็อกชุดนี้หรือสลักตัวนี้นะครับ มันเข้าแง่งตัวนี้ก่อน ชึบวาง นะครับ เอาเหมือนเดิมเลยนะครับ ไขกุญแจปลดล็อกให้มือจับมันขึ้นมา แล้วก็ง้างสลัก วางกล่อง วางกล่องให้เข้าล็อก ตรวจสอบก่อน ด้านหน้าครับ ตัวนี้เข้าล็อกแล้วเรียบร้อย ไม่มีเกยกัน ลองจับกล่องดู โอเค เข้าที่เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เก็บ มือจับ หมุนกุญแจล็อกทุกครั้งนะครับ ย้ำว่าล็อกทุกครั้งดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด โอเค สนนราคานะครับ เซตนี้ทั้งเซตเซตสามใบนะครับ จะมีในส่วนของกล่องข้าง SHAD ยี่สิบสาม ลิตร ย้ำนิดนึงว่ากล่องข้าง rack ข้างชุดนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่กล่องข้างขนาด สามสิบหก ลิตรได้ด้วยนะครับ SHAD ก็จะมี สามสิบหก สามสิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสาม ลิตร มี สาม ไซส์ด้วยกัน ซึ่งใช้ rack ตัวเดียวกัน แต่จะเอา rack ข้างชุดนี้ไปใส่ปี๊บอลูมิเนียมของ SHAD ใส่ไม่ได้นะครับผมอ่ะ เซตนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำราคารวมไว้ให้เป็นเซตเลยว่าเซตแบบนี้แต่งหล่อๆแบบนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็จะแยกเป็นรายการรายการเป็น list รายการให้ด้วยนะครับ ว่าแต่ละรายการ ราคาเท่าไหร่นั่นเองครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ